อันนี้จะถ่ายให้ดูว่า บอร์ดมีความชื้นสะสมสูงมากนะครับ เป็นสาเหตุทำให้เครื่องเสียหายนะครับ ความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คลิปนี้จะแนะนำบริการทำความสะอาดเครื่องนะครับ คือทำความสะอาดบอร์ดใน Macbook ทุกรุ่น ปัญหาความเสียหายของ Macbook ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจาก ความชื้นสะสมนะครับ มีฝุ่นเข้าไปอยู่ในตัวบอร์ดเป็นระยะเวลานานครับ ก็จะเกิดความชื้นสะสมทำให้เกิดคราบตะกันนะครับ แล้วก็เกิดการลัดวงจรนะครับ ลูกค้าทั่วไปไม่สามารถแกะบอร์ดออกมาเพื่อทำความสะอาดด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะว่ารายละเอียดของการแกะ ค่อนข้างละเอียดมาก ถ้าไม่ชำนาญ โอกาสที่จะทำให้เครื่องเสียหายบอร์ดเสียหายมีสูงมากนะครับ ทางเราจึงเปิดรับทำความสะอาดบอร์ดของ Macbook ทุกรุ่นนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าความเสียหายของเครื่อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นำเข้ามาซ่อมเนี่ยเกิดจากเครื่องมีความชื้นสะสมนะครับ ทุกครั้งที่ทำความสะอาดบอร์ดเราก็จะมีการเปลี่ยนซิลิโคนระบายความร้อนให้ใหม่ทุกครั้งนะครับ คือล้างทำความสะอาดทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนให้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องได้อีกยาวนานเลยนะครับผม ตัวนี้ก็มีลูกค้า เข้ามาให้เราทำความสะอาดเครื่องนะครับ เครื่องมีอาการร้อนนะครับ ความร้อนขึ้นค่อนข้างสูงตลอดเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็ใส่ซิลิโคนให้ใหม่นะครับ
อันนี้จะถ่ายให้ดูว่า บอร์ดมีความชื้นสะสมสูงมากนะครับ เป็นสาเหตุทำให้เครื่องเสียหายนะครับ ความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่ อันนี้ก็เรียกว่าหม้อต้มนะครับ เป็นหม้อ ultrasonic cleaner การทำงานของหม้อนี้ก็คือจะสั่น เรามองเห็นไหม เห็นไหมครับ ใช้หม้อนี้ต้มจะสะอาดกว่า การล้างปกติเยอะมากครับ โอเค ครับ ก็รอแห้งสักพักหนึ่งก็ประกอบได้แล้วครับ
หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับ บอร์ดก็จะไม่มีความชื้นสะสมแล้วนะครับ ใช้งานได้อีกยาวนานเลย
ครับผมหลังจากที่ ทำความสะอาดแล้วครับประกอบเครื่องกลับแล้วครับเราก็จะทำการ เทสการใช้งานเครื่องนะครับ เครื่องของลูกค้าไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ที่ นำให้ตรวจเช็คคือเครื่องมีอาการร้อนนะครับก็ทำความสะอาดเครื่องแล้วก็ ใส่ซิลิโคนใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจจะทำความสะอาดบอร์ดนะครับก็สามารถถือเครื่องมาติดต่อได้ที่หน้าร้านได้เลยนะครับเราจะมีราคาพิเศษให้จะถูกมากครับไม่เหมือนราคาซ่อมบอร์ดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากครับผม